C'est la Valentin, il est très beau. C'est mm. la il est beau. Ça, il est tout petit. Mm. Ça, c'est à moi. Non, ça, c'est à toi, c'est celui-là. C'est la Valentin, c'est lui. Ah, mais on a comment on c'est c'est. C'est lui. Ah oui, c'est lui. Ah a le mot chissé, on va l'entendre à c'est. Celui-là, c'est. Non, c'est celui-là parce qu'on voit les trucs qu'on avait mis en. Oui, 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 oui. การวางตังการวางตาอลิสเก่งเลเนี่ยอลิสเป็นคนทำนะเนี่ยเจ้ามอเลี่ยบียนเฟ่เออเขาบอกของอันที่เขาทำอ่ะเบียงเฟ่ทำดีชมตัวเองไงเขาบอกโอ้ยออลิสบอกว่ามันดูมันดูกรอบดีจังเลยอยากจะทานแล้วอับเบจิ้มซองนะอยากทานแล้วใช่ไหมลูกอยากทานแล้วใช่ไหม อะไรเดี๋ยวเราไปทานกันทำนี่มาเอาให้ยูโปให้เลย ยุโปรนี่ไม่ใช่โป้งนะก็คือไลค์นะกดไลค์นะคุกใช่คุกเหรอเอนั่งนั่งนั่งเก้าอี้เลยนั่ง บางตางเขาจะกินเหมือนแมวกร <c oughs> ะามาเชืกรนะมาเชือแล้วก็หมาน้องหมาน้องแมวแล้วแล้วมันถูกอแล้วหนูเป็นคนนะ man <c oughs>